เครื่องมือโฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์ ตั้งค่ายังไง ใช้ยังไง ไปชมกันครับ
โพสต์ข้อความตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แตะคำว่าถัดไป โพสต์ เพิ่มลิงก์สินค้า แตะไปที่ขีดสามขีดด้านล่าง ออกจากหน้านี้มาอยู่หน้าจอหลักเพื่อค้นหาแอป Shopee เลื่อนมาดูตรงที่คำว่าฉัน แตะเข้าไปที่โปรแกรม Affiliate ค้นหาสินค้าที่จะลิงก์ แตะตรงที่ลูกศร ดาวน์โหลดรูปภาพสินค้า หลังจากนั้นก็ คัดลอกข้อมูล คัดลอกลิงก์ ออกจากหน้านี้ตรงที่ขีดสามขีดด้านล่าง เข้าไปตรงที่เราสร้าง ยู อาร์ แอล กดวาง ยู อาร์ แอล ใส่ชื่อลิงก์จะระบุหรือไม่ก็ได้ แชร์ไปที่กลุ่ม โพสต์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็บันทึกไว้เป็นรายการโปรด